สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับประนอมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สะพานแดงนะครับ ด้านหลังผมเห็นไหมครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพอดีนะครับ อ่าบรรยากาศ วันศุกร์นะครับ บรรยากาศวันศุกร์แบบนี้ก็มาเที่ยวนะครับ สะพานแดงจังหวัด สมุทรสาครครับวันนี้นะครับอ่า เดี๋ยวป้อมจะพาทุกคนชมนะครับ นี่ ชมบรรยากาศนะครับ แบ่งปันบรรยากาศ เผื่อใคร ที่จะมาเที่ยวนะครับ นี่โอ้มีนกด้วยครับทุกคนมีนกด้วย โอ้ยนกสวยมากครับ นกสวยมาก พวกพี่ๆเขามา นกโต้ลม นี่ไม่ใช่เหยี่ยวนะครับ นกแก้วมั้งเนี่ย <laughs> เฮ้ย สวยมากครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ สวยมากครับ ชิลมากครับ ทุกคนเห็นไหมครับวัดนะครับ วัดกลางน้ำโอ้ เอาให้ดูให้ดู ให้ดูครับวัด ทุกคนเห็นไหมครับ วัดกลางน้ำนะครับ ซูมให้ดูเลย ไกลนะครับเนี่ย ในสายตาผมแทบจะมองไม่เห็นนะครับ อากาศดีมากทุกคน นี่ พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ แต่ช่วงณเวลานี้ก็ถือว่าพระอาทิตย์อยู่ที่สูงนะนู่นอยู่สูงเลย นี่ครับบรรยากาศ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับวันวันศุกร์เดี๋ยววันเสาร์คนน่าจะเยอะ ใครที่อยากมาเที่ยวนะครับ สามารถ เดินทางมาได้ครับ มา ทางสมุทรสาครก็ได้ แล้วก็ทางพระรามสองเข้าเทียนทะเลครับ ถนนเทียนทะเลตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวามาครับ น้ำลงนะครับตอนนี้ โอ้โหปกติปกติน้ำแบบ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่แต่เราจะได้เห็นว่าบางทีเราไม่ได้เห็นแบบพวก หินพวกอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับ สวยงามมากครับทุกคน โอ้โห วิวแบบ นะ ใครที่อยู่กรุงเทพมหานครไม่เคยมานะครับ ก็มาได้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกล บรรยากาศนะครับ ชิลมากอ่า โอ้ลมลมแบบลมแรงมากครับ ลมแรงมากเลย อุ้ยนี่ไงนก <laughs> เจ้านก นี่ โอ้ทุกคนเห็นไหมครับ โอ้มันโต้ลม นู่นบินเล่น <laughs> อ่ามาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว นะครับทุกคน โอ้โหนู่นนู่นนู่น ได้ชมนกด้วยนะครับทุกคน ปกติมีหอยนางรมนะครับตรงนี้ บรรยากาศดีมาก ไม่อันนี้ไม่ใช่นกแก้วนะครับเนี่ยไม่ใช่นกแก้วนะเนี่ย โอ้เห็นวัดไหมครับนี่นี่ เห็นวัดไหมครับ วัดกลางน้ำ เสียงนกแก้ว นกแก้วหรือนกอะไร นู่นครับ เดินไปทางนู้นก็ได้นะอืม อ่ะไป ไปกัน เรียกว่าสะพานแดงนะครับทุกคนสะพานเหลืองนะครับสะพานแดง บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ นี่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 เดี๋ยวให้ดูหอยนะครับ หอยเอ่ย นี่เป็นไม้ไผ่นะครับทุกคน นี่หอยนางรมส่วนมากจะอยู่เนี่ยตามเนี่ย ตามเสาตามอะไรหอยนางรมนะครับ ชาวบ้านก็จะมา แกะเอาไปขายด้วยนะ ได้ด้วยนะ ไปกัน ว้าดูดูดูนก หิวน้ำแล้ว ลมนี่แรงมาก นี่ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าสะพานแดง นี่เลย แต่สีก็ <laughs> เริ่มจะไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เดินระมัดระวังเอานะครับ อุ้ย นี่ อะไร ทุกคน <laughs> ศูนย์ศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ บรรยากาศแบบชิลมาก ไกลมากครับทุกคนนู่น ครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะ น้ำกำลังขึ้นมึงเนี่ย น้ำใสมากครับทุกคน ไกลมากครับ ผมก็เลยไม่ได้เดินไป นู่นมีร้านอาหารนั่งนะครับ มีที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นี่ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ ตรงสะพานแดง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็เชิญได้นะครับ เชิญได้ อ่าประชาสัมพันธ์ให้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของอบต พันท้ายมั้งเนี่ยเห็นป้ายติดอยู่ครับ
ตั้งเท้าผ้าใบหนูขาดไม่ได้เลยนะ ใส่รถไว้ เปลี่ยนเลย
ถ้ามีแรงก็คือต้องเดินแบบนู่นไปทางนู้นนะครับ หรืออยากจะเดินไปทางนี้ก็ได้ มีภูเขาด้วยนะครับตรงนู้น มีภูเขาด้วยนะ โอเคทุกคนนะครับ ผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้ ใครที่อยากจะมาก็นะครับเรียนเชิญทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ว้าว